สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองนิโคเซียของไซปรัสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันต่อเลยนะคะ แม่บ้านไซปรัสได้เข้าไปที่ฝั่งที่ตุรกียึดนะคะ ในเมืองนิโคเซีย นี่คือขนมที่เขาเรียก Turkish Delight ของคนตุรกีนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ คนตุรกีชอบทำขนมสวยๆ น่าทานที่สุดเลยค่ะ ร้านนี้ขายเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มสีสันน่าดื่มมากเลยค่ะ แม่บ้านไซปรัสมาเที่ยวคนเดียวกับกรุ๊ปนะคะ แต่พอดีมีเพื่อนร่วมกรุ๊ปนะคะ เข้ามาฝั่งตุรกีด้วยกัน เนี่ยค่ะ คนข้างหน้าตรงนี้คือคนที่มาในกรุ๊ปด้วยกัน แม่บ้านไซปรัสก็เลยบอกเขาโอเค เดี๋ยวฉันจะเดินตามพวกเธอกันละกัน ไปตรงไหนฉันก็จะไปตรงนั้นค่ะ แม่บ้านไซปรัสใจง่ายมากเลย ถ้าเขาเอาไปขายตุรกีนี่เสร็จเลยนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะค่ะ แล้วเข้าประตูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวชมด้านในนะคะ โอ้แม่เจ้าทำไมมันช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะแม่บ้านไซปรัสไม่เคยเห็นสถานที่แบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ พอเข้าไปข้างในมันสวยงามมาก นี่เป็นเมืองที่โดนตุรกียึดนะคะ เป็นของคนไซปรัสค่ะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆภายในตึกตรงนี้นะคะ มันดูสวยงามจริงๆค่ะ กะจะนั่งกินกาแฟก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเขาให้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง พวกเราจะต้องรีบออกจากสถานที่ตรงนี้นะคะ นี่คือผลเสียที่เราไปกับทัวร์นะคะ เราไม่สามารถใช้เวลานานกับสถานที่ได้ ก็คือเราต้องทำเวลากันค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินออกมานะคะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปผ่านจุดผ่านแดนนะคะ ก็คือมีการโชว์พาสปอร์ตหรือ ไอ ดี นะคะ ก็คือบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ฝั่งที่ตุรกียึดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พวกเราจะเดินออกเราก็ลังเลใจนะคะ อยากจะถ่ายภาพค่ะ มันสวยงามมาก แต่เวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีกันน่ะนะคะ ค่ะ แต่ก็คือโอเค สามารถเก็บภาพได้เล็กน้อยมาฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านจุดผ่านแดนมาแล้วนะคะ อยู่ฝั่งนิโคเซีย ประเทศไซปรัสค่ะ ค่ะ แล้วนี่เป็นโบสถ์ในเมืองนิโคเซียนะคะ ตึกราบ้านช่องฝั่งนิโคเซีย ที่เขาเรียกเมืองเก่านิโคเซีย ก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ไม่ทราบเพื่อนๆคิดว่าสวยไหมคะ พวกเขาสามคนเดินกันไวมากเลยค่ะ สงสัยเป็นนักกีฬาโอลิมปิกแน่ๆเลยค่ะ ตึกด้านหน้าตรงนี้คือไปรษณีย์กลางของเมืองนิโคเซียค่ะ กำลังเดินไปที่รถกันนะคะค่ะ เดี๋ยวรถก็จะออกแล้วค่ะ ขึ้นรถแล้วก็ดูวิวรอบๆของเมืองนิโคเซียนะคะ ตึกด้านข้างตรงนี้เป็นตึกตมของ นิโคเซียค่ะ
Straight to the Church of Panagia Sino. It will take approximately ten minutes from here to the church. We'll drive through the villages Vyzakia, Nikitari.
ขณะ นี้รถได้
Out of Nikitari, in the middle of nowhere, is the beautiful church of
พาพวกเรา ออกนอก เมืองแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นทุ่งข้าวบาเล่ค่ะ ไกด์ได้บอกว่าทุ่งข้าวบาเล่ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีน้ำ คนก็เลยปลูกข้าวบาเล่ เพราะว่าข้าวบาเล่ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ค่ะ รถกำลังพาพวกเราไปชมโบสถ์ที่เขาเรียกซีนูนะคะ ค่ะก็คือซีนูนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นเขา โอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่อง MaebanCY ปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโต เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าจะมีต่อนะคะ